สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนมารู้จักกับสองผลงานซีรีส์ใหม่ของนักแสดงหนุ่มเหรินเจียหลุน ทั้งสองเรื่องเป็นแนวย้อนยุคที่เข้มข้น จัดเต็มความดราม่าและความสนุก เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบ ต้องตั้งตารอชม เหมือนกันกับแอดแน่นอนค่ะสองผลงานใหม่นี้มีพระเอกที่มารับบทเป็นคนเดียวกันตามที่แอดเกริ่นเอาไว้ นั่นคือเหรินเจียหลุน นักแสดงชายสายฝีมือวัย สามสิบห้า ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อีกหนึ่งสุดยอดของนักแสดงจีน ที่ถ่ายทอดความเป็นตัวละครนั้นๆ ที่เขารับบทบาทได้เป็นอย่างดี ประดุจว่าตัวละครในบทประพันธ์ก้าวเดินออกมาสู่สายตาสาธารณชนเลยค่ะ การันตีคำพูดนี้ด้วยผลงานเด่นในวงการ อาทิ ทุกชาติภพกระดูกงดงาม ในบทอองน้อยหนานเฉิง รักคำสหสวัสดิ์ในบทท่านนายพลลู่เหยียน ทาสปีศาจในบทเงือกหนุ่มฉางอี้ และองครักษ์เสื้อแพร ในบทองครักษ์ลู่อี้ ซึ่งสองผลงานรอออกอากาศที่แอดจะพูดถึงในคลิปนี้ ก็คือเรื่องธารธารารักนิรันดร์และเหนือหอเฟิ่งหวง ยังไม่ใช่ชื่อไทยอย่างเป็นทางการนะคะ อันนี้ต้องรอการประกาศจาก Official อีกที ทั้งสองเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคดราม่าเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญบอบช้ำน้ำตาตกในเหมือนกันด้วย เอาล่ะ เรามาเจาะลึกทีละผลงานกันเลย เริ่มจากธารธารารักนิรันดร์ซีรีส์ฟอร์มดีจากค่ายเทนเซ็นต์เรื่องนี้เล่าถึงเซียวอู่เสีย อดีตเจ้าเมืองน้อยเว่ยลั่ว ที่ต้องกล้ำกลืนความอัปยศอดสูปลอมตัวอยู่ในแคว้นเหลียง ด้วยฐานะทาสชั้นต่ำ เขาเปลี่ยนตัวตนเป็นเว่ยเจาแบกรับชื่อเสียงต่ำช้าเลวทราม เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับครอบครัว การล้มล้างทางการเมือง และสงครามแผ่นดิน ที่พรากความสงบสุขของผู้คนนับหมื่นในเมืองเว่ยลั่วเพื่อค้นหาความจริง เว่ยเจาลักพาตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในอดีต จนบังเอิญเจอเข้ากับเจียงฉือ เด็กสาวชาวบ้านที่ดวงแข็ง ประดุจว่านางเป็นแมวเก้าชีวิต ยิ่งนางรอดชีวิตจากการตามล่าของเขา เขายิ่งพยายามหาทางฆ่านาง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาและนางที่เริ่มต้นความสัมพันธ์จากความเกลียดชัง ก็ค่อยๆทำความเข้าใจกัน จนก่อเกิดเป็นความรัก แต่ความรักที่เกิดขึ้น ท่ามกลางวังวนสงคราม และความไม่สงบสุขของบ้านเมือง จะราบรื่นได้เช่นไร สุดท้ายความวุ่นวาย ก็ยังเข้ามาพัวพันกับชีวิตของทั้งคู่อย่างห้ามไม่ได้ บทบาทของพระเอกเว่ยเจา แต่เดิมเป็นคุณชายน้อยอยู่ที่เมืองเว่ยลั่ว ชื่อจริงของเขาคือเซียวอู่เสีย ตอนสิบขวบ พ่อแม่ตายจากไปกระทันหัน เขากับพี่สาวแท้ๆ ถูกไล่ออกจากเมือง ต้องหนีตายไปยังชายแดน พระเอกกลายเป็นเหยื่อในสงคราม และวังวนความขัดแย้งระหว่างแว่นแคว้น ที่เขาไม่ควรจะพัวพันด้วยซ้ำ พอหนีตายไปถึงชายแดนเว่ยลั่ว พระเอกก็ถูกแยกกับพี่สาวจำใจเป็นทาสอยู่ที่แคว้นเหลียง ส่วนพี่สาวต่อมาก็เข้าวังกลายเป็นสนมฮ่องเต้เหลียง หลายปีให้หลัง พระเอกได้เจอพี่สาวอีกครั้ง และเขาก็เข้ามาอยู่ในวัง ด้วยฐานะน้องเมียฮ่องเต้ ต่อมาพระเอกค่อยๆไต่เต้าจากสถานะทาสขึ้นมาจนได้เป็นขุนนางในราชสำนัก แล้วก็เป็นที่รู้จักในชื่อเว่ยหลานซาน ควบคุมกองกำลังทหารกวงหมิง และหลังจากที่เป็นผู้บัญชาการทหารนี่แหละ พระเอกก็เลยได้เจอนางเอก แล้วก็เริ่มต้นการพบกันครั้งแรก ที่ตราตรึงใจ ชนิดที่ถ้าคนรู้ก็คงเป็นตำนานเล่าลือกันไปอีกนานหลายร้อยปีเลยค่ะ โดยในเรื่องนี้เรินเจียหลุนแท็กทีมประกบคู่หลี่หลานตีนักแสดงสาวสวยฝีมือดี จากดาวตกก่อเกิดรัก และฝันคืนสู่ต้าชิง สองนักแสดงสายฝีมือ ที่จะมาพาทุกคนไปดำดิ่ง กับความรักหวานอมขมกลืนสุดขมขื่น จะบอกว่านิยาย ทั้งโหดและเศร้ามากๆ สุดยอดของความหนักหน่วง ตั้งแต่เปิดต้นเรื่องนิยายมาเลยค่ะ หลัวชั่วตงกง ก็เทียบพี่แกไม่ติดในตอนแรกนะคะ ย้ำว่าช่วงแรกๆพระเอกโหดกับนางเอกมาก แต่ว่าพอหลังๆ หลังจากที่หลงรักนางเอกเข้าให้แล้ว พระเอกก็คือดีกับนางเอกมาก มากจนเกือบลืมไปว่า ตอนเจอกันครั้งแรกของพระเอกเนี่ย พระเอกทำยังไงกับนางเอกนะคะ แล้วก็นอกจากความรักยังมีเรื่องของสงครามการเมืองสุดป่วนเฮดกลุ่มฮาร์ดเข้ามาเอี่ยวในความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะไม่พลาดรับชมกันนะคะ แต่จะบอกนิดนึงว่า เรื่องนี้มีฉากหวานอยู่เยอะมากค่ะ แล้วก็นอกจากนักแสดงผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้เอง ก็คือคุณโจจิงเทา เจ้าของผลงานซีรีส์หักมุมแห่งปีอย่าง ข้ามภูผาหานทาลิขิตรัก ร่วมมือกันกับคุณเฉาซางยง ผู้กำกับศิลป์แห่งยุคที่มีผลงานการันตีความปังมากมาย อาทิ ข้ามภูผาหานทาลิขิตรัก ตำนานรักสองสวรรค์ ไข่มุกเคียงบัลลังก์และทาสปีศาจก็ห้ามพลาดกันนะคะอ๋อแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังชื่อผู้กำกับ และผู้กำกับศิลป์แห่งยุคที่แอดเล่ามาแล้ว รู้ถึงกลิ่นอายอะไรบางอย่างหรือเปล่า นี่มันการร่วมมือกันของเหล่าทีมงานดราม่าหักมุมแห่งชาติชัดๆเลย แถมซีรีส์มี plan จะออกอากาศในช่วงกันยายนปีนี้ด้วย ก็เตรียมใจกันให้ดีๆล่ะค่ะ ส่วนเรื่องที่สอง เหนือหอเฟิ่งหวง ซีรีส์ฟอร์มดีจากค่ายยูกุ ที่เล่าถึงเรื่องราวของนางเอก หลิงซางชาง หญิงสาวผู้งดงาม ที่เกิดมาพร้อมปณิธานแรงกล้าในการผดุงความยุติธรรม และเซียวฮวน จักรพรรดิองค์ปัจจุบันของแคว้นหนานฉี ที่แอบปลอมตัวเป็นไปซือฟาน ทั้งสองพบกันในยุทธภพโดยบังเอิญ และได้ร่วมมือกันต่อต้านความวุ่นวายในหมู่คน แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อหลิงชางชาง ดันเป็นลูกสาวเสนาบดีตัวร้ายในพระราชวัง และนางก็กำลังต้องแต่งงานเข้าวัง เพื่อมาเป็นฮองเฮาให้กับเขา ยามนั้นความวุ่นวายในใจทั้งคู่ก็พลันบังเกิด แต่ว่าท่ามกลางความสับสนในความสัมพันธ์ ยังมีปัญหาราษฎรที่รอการแก้ไข จากความสามารถในการปกครองของจักรพรรดิด้วย เพราะแบบนี้เขาและนางจึงร่วมมือกัน เพื่อนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่ปวงประชา บทบาทของพระเอกเซียวฮวน แต่เดิมเป็นรัชทายาทลำดับหนึ่งของราชวงศ์ รับตำแหน่งฮ่องเต้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย เพราะบิดาผู้เป็นราชาสวรรคตเร็วไปหน่อย เขาขึ้นเป็นฮ่องเต้ แต่กลับเหมือนหุ่นเชิด ให้ผู้มีอำนาจในพระราชวังคอยชักจูง โดนว่าที่พ่อตาและญาติคนสนิทก่อกบฏคิดชิงบัลลังก์สองครั้งสองครา แต่เขาก็ยังดำรงตำแหน่งนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรได้อย่างมั่นคง โดยใช้สติปัญญาและวิชายุทธที่ติดตัวมาล้างบางขุนนางชั่วช้า แต่ถึงแม้สถานการณ์ในวังจะมีความตึงเครียดมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามีช่วงเวลาว่าง พระเอกก็จะแอบปลอมตัวเป็นคนธรรมดาธรรมดาสามัญ แล้วก็ใช้ชื่อว่าไปซือฟาน คอยออกเยี่ยมเยียนและช่วยเหลือราษฎรที่ตกที่นั่งลำบาก เป็นการโคจรมาเจอกัน ระหว่างสองนักแสดงสายฝีมือดราม่าตัวท็อปในวงการ เหรินเจียหลุนประกบคู่เผิงเซียวหรัน นางเอกจากตงกงตำนานรักตำหนักบูรพา ซึ่งเรื่องนั้นเป็นซีรีส์สายดราม่าเข้มข้น ที่เพื่อนๆในวงการซีรีส์จีนเราได้ยินชื่อเสียงความดราม่าบ้าบอคอแตกกันมา การพบกันครั้งนี้ของสองนักแสดงก็คงจะปล่อยให้เสียของไปเปล่าๆไม่ได้ค่ะ ผู้กำกับคุณกัวหู เจ้าของผลงานหอดอกบัวลายมงคล วนกลิ่นละอองรัก และสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ ร่วมมือกันจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ พร้อมแท็กทีมนักเขียน คุณเหมียวเหวินจิง เจ้าของผลงานแค้นรักโลหิตผลาญใจ บวกกับนิยายต้นฉบับที่ขั้นสุดของความเศร้า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้มารวมกันอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเตรียมใจกันให้ดีๆ ที่สุดของที่สุดเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือสองผลงานที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง ต่างก็มีความสนใจสุดๆเลยล่ะค่ะ ซุกซ่อนอยู่ตามที่แอดเล่ามา เพื่อนๆก็เตรียมใจรับความดราม่ากันให้ดีๆ ชนิดที่ว่าถ้านิยายมีฉบับแปลไทย ก็เรียกน้ำตานักอ่านชาวไทยได้อย่างถล่มทลาย ทางนักแสดงดราม่าคู่ขวัญ ผู้กำกับเอ่ย ทีมงานเอ่ย นักเขียนเอ่ย ก็สุดยอดของความดราม่ามานั่งรวมกันอยู่ในสองซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะ ช่างเป็นผลงานสร้างสรรค์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำลายต่อมน้ำตาคนดูจริงๆค่ะ นี่ขนาดแค่รับชมตัวอย่าง แล้วก็ฟังเรื่องย่อนะคะ ยังไม่ทันได้รับชมซีรีส์ฉบับเต็มเลย ยังสามารถทำให้คนดูเนี่ยอยากติดตามแล้วก็รู้สึกอินได้ขนาดนี้ ก็รอดูกันเลยค่ะ รอดูน้ำตาของแฟนซีรีส์ทั้งแผ่นดินที่พร้อมจะมอบให้กับสองผลงาน สุดเข้มข้นนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ